กุ้งพลอยกนิษฐริน หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์เปิดใจในรายการโดนเทเซ่มาที่แพทเล่าความรักจุดเริ่มต้นจนถึงทางแยกวันที่ก้มกราบยกพานขอโทษหนุ่มศรรามโดยกุ้งพลอยเล่าให้แพทณปภาฟังว่าก่อนหน้านี้เคยมีแฟนคนที่สิบก็คือพ่อของลูกเหตุผลที่เลือกเขาในตอนนั้นเพราะว่าเขาไม่เหมือนผู้ชายที่ผ่านผ่านมาเป็นความรักประเดี๋ยวประดาวแต่พ่อของลูกเกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมความชัดเจนเขาไม่แคร์ว่าเขาเป็นใครเขาจีบเราหน้าไลฟ์เฟซบุ๊กเรามีสิ่งที่คล้ายและตรงข้ามกันหลายๆอย่างเช่นเขาเป็นคนตรงเวลาแต่เราไม่ซึ่งสิ่งที่มันสวนทางนี้ดึงดูดให้เราเข้าหากันถ้าพี่จะเลือกใครสักคนที่ไม่ได้สนใจว่าจะต้องอยู่ก่อนแต่งหรือจะอยู่กันโดยไม่ต้องศึกษากันเพราะที่ผ่านมามันก็เป็นบทเรียนพอแล้วอย่างพ่อของลูกเขาก็ให้เกียรติและยอมรับในความบ้านบ้านความไม่สมบูรณ์แบบของเราได้กุ้งพลอยเล่าต่อว่าหลายคนมองว่าพี่มาจากพี่หนุ่มแต่พี่บอกกับพี่หนุ่มตลอดว่าไม่ต้องการงานแต่งคบแล้วไม่ต้องเปิดตัวก็ได้นั้นคือความคิดในมุมตัวเองแต่ในมุมพี่หนุ่มมันไม่ได้เขาเป็นคนสาธารณะแล้วการที่เรามีลูกด้วยกันเป็นสิ่งที่คุณย่าแม่พี่หนุ่มอยากได้ตอนนั้นคิดแค่ว่ามีลูกก็ดีนะเพราะเขาจะเป็นคนที่พี่หนุ่มรักไปจนวันตายและไม่มีทางเลิก ซึ่งตอนนั้นก็มีข่าวเยอะแยะเช่นพลาดท้องเราไม่ได้พลาดแต่มันเป็นความตั้งใจความรักเดินทางมาถึงทางแยกตัวพี่อาจมีหนี้มาแล้วนิสัยเป็นคนไม่บอกทุกเรื่องกับคนรักจะบอกแค่ครึ่งเดียวไม่อยากเอาปัญหา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โยนให้เขาแก้ให้แต่กลายเป็นว่าเราแก้ไม่ได้ยิ่งแก้ยิ่งรัดตัวเองส่วนปัญหาที่แยกทางกันคงจะไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคงไม่ได้มันเห็นแก่ตัวเกินไปก็ขอปรับแก้ในจุดของเราส่วนเรื่องการเลี้ยงลูกพี่พยายามเป็นแม่คนหนึ่งพยายามเข้าหาลูกตลอดทุกวิธีที่ชาวเน็ตแนะนำพี่ทำมาหมดแล้วทำไมกลายเป็นข่าวพ่อแม่ตีกันอาจเพราะเราไม่ได้คุยกันหลังบ้านและไม่มีใครยอมลดทิฐิพอคุยผ่านคนอื่นสารมันก็คลาดเคลื่อนอีกอย่างเรายังไม่ได้ทำข้อตกลงเรื่องลูกกันก่อนด้วยที่ผ่านมามันก็เลยกลายเป็นปัญหาแต่ปัจจุบันคิดว่าไม่แล้วที่เห็นคลิปเอนจอยกับลูกเป็นคลิปเก่าที่เอามาตัดแล้วอัพใหม่ซึ่งพี่ไม่ได้เจอลูกมาเข้าเดือนที่สี่แล้วถ่ายทำเมื่อวันที่หกมิถุนายนซึ่งพี่ใช้คำว่าเข้าใจเพราะช่วงสามเดือนที่ผ่านมาพี่รู้แล้วว่าปัญหาคืออารมณ์พอวันหนึ่งพี่กำจัดมันมุมมองก็เปลี่ยนเลยเห็นเขาพาลูกไปขึ้นคอนเสิร์ตน่ารักจังลูกมีรอยยิ้มทุกครั้งเวลามาที่สาธารณะวันนี้พี่เย็นลงมากๆและสิ่งที่พี่ได้คือเรามองเห็นสิ่งที่พี่หนุ่มเขากำลังทำให้เราได้นอนกอดลูกแต่ตอนที่เรามัวหมีอารมณ์เรามองไม่เห็นมันเหมือนเราปิดประตูใส่หน้าเขาจะมีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวไหมเมื่อก่อนเคยคิดยอมจีบเขาใหม่ก็ได้เคยก้มกราบยกพานขอโทษในสิ่งที่ทำผิดไปแต่ตอนนี้ไม่ได้คาดหวังถ้าเขาเปิดโอกาสให้เราทำหน้าที่ของแม่และเขามีความสุขกับผู้หญิงคนอื่นเราก็มีความสุขด้วยตอนนี้สถานะเป็นอย่างไรปรัชนีผ่านมามีคนจีบมาตลอดแค่ไม่เปิดตอนนี้ก็มีคนคุยแต่ไม่ได้จริงจังยอมรับว่าเปิดใจมากขึ้นหาจุดโฟกัสอื่นๆมันจะทำให้จุดอื่นๆเราเบาลงด้วยติดตามรายการโดนเทเซ่มาที่แพททุกวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาทางแพลตฟอร์มออนไลน์ Facebook อมรินทร์ทีวีออนไลน์และ YouTube กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดความสนุกนี้